Und wir werden jetzt mal in die Daten reingucken und, und, und schauen, ähm, wie viel
มาเบิงเห็ดพี่น้องค่ะ พุ่นป้าเห็ด แต่ว่า แต่ว่าพอมีเห็ด <laughs> มันมีแต่เห็ดเผิงขม เป็นเห็ดเผิงแหละค่ะคล้ายๆกับเห็ดเผิงเกาหลัก แต่ว่ามันเขามันมีรสขมเนาะแต่ว่าวิไลเคยเห็นพีพีเพิ่นใน YouTube เพิ่นเก็บกินกันอยู่พี่น้อง แต่แต่วิไลบ่เก็บดอกวิไลบ่กล้าเก็บบัดนี้ <laughs> มาพ้อป่าอันนี้ อยู่ข้างรถนี่ ตะกี้มันเป็นป่าเขาป่าหยังเนาะค่ะบัดนี้เพิ่นเป็นป่าอ่าสตรอเบอรี่ พ่อใหญ่ก็เล่นโดมบัดนี้ พ่อใหญ่เล่นโดมอยู่ <laughs> มักนี่กินทุวัน
Ist in Ordnung, Gerald. Ich,
เยวันนะคำ
ich verfolge es.
เล็ดสมันคำลุ้นเถอะ
Ja, ja, aber ist gleich wieder da.
นี่ยายา อีเมื่อยายา ถามพ่อใหญ่ถ้าข่อยเก็บกินนั่น เขาจะเอิ้นตำรวจมาจับข่อยบ่หนีว่าซั่นว่า <laughs> มันล้างแล้วล่ะค่ะ พี่น้องคะ มันล้างแล้ว มันดัน เขาปล่อยล้างแล้วจนว่าอั่นจนว่าเฟี้ยงมันตายหมดแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็มีอยู่มีลูกอยู่ Polizei nicht kommen เยอะ ไหน <laughs> ได้หลายหน่วยอยู่ ชัวร์
Ja.
เช้า มา
Ich habe auch gerade eine gekriegt. Ja, ja, nimm's mit.
ฝนตกแล้วเท้า Regnet
Ja.
ทำ regnet
Noch nicht, aber bald.
อืม พญามากพามาเก็บอัน <laughs>
Wegen keine Erdbeeren mehr, gell?
ฮะ
Von wegen keine Erdbeeren mehr.
เจ้า ฟินเหรอ
Mhm. Mhm.
อ่ะอ่ะอ่ะเอ๊ะ
Ah, sammelst du nur, Gerald. Geh zu Hause. Gerald, geh zu Hause.
หืม
Sammeln.
ว่ารู้
Warum nicht?
People come and people suck ขานี่ พญามาว่ายางหาเก็บเอาโลดตำรวจเขาบ่มาจับดอกว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่มักเอ้ยพ่อใหญ่มัก มันหามันก็ได้อยู่เด้ค่ะนี่มันมีหน่วยอยู่หน่วยมันเต็มอยู่ แต่ว่าเขาอัน มันปิดมันล้างแล้วมันบ่ค่อยมีเนาะ มันก็มีหน่วยน้อยๆถ้าเดินหาแหวกหามันก็ได้อยู่ถ้าเลี้ยวเห็น แหวกหามันก็เห็นอยู่เป็นป่าเก่าเขา ย่างๆนี่ก็เห็นคือกันล่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่า ความมามักกินเนาะ นี่ นี่พอได้อยู่ ความมามักกินวิไลมักกินอ่ะเชอร์รี่อะไรก็สตรอเบอรี่ แต่ว่าฝนลงเม็ดแล้วนี่แหละค่ะ ว่าไงล่ะค่ะเล่นโดมอยู่ ฝนตกเจ้ายังห่วงเล่นโดม ผู้เล่นก็เล่นไปผู้ให้เก็บกินก็เก็บกิน <laughs> เก็บกินของฟรี พูดหลายอยู่เด้อพี่น้อง นี่ จะหน่วยงามๆพูดหลายอยู่หลายอยู่ <laughs> เฒ่าเอ้ยเขาบอกเอาตำรวจมาจับข่อยเด้อ ตำรวจมาจับข่อยนี่ยุ่งยากเด้อเดี๋ยวนี้ ตายแท้ๆวีซ่าข่อย <laughs> แกนก วีซ่าข่อยตายแท้ๆแต่ตำรวจมาจับข่อยนี่พ่อยังมา ไงยังไงหลายอยู่ ฝนตกฝนตกฝนตก อุ้ย หลายอยู่ตัวนี้ พอแล้วพอแล้ว <laughs> นี่ เฟียติก เล็กเน็ตเฟียติกเฟียติก บอกเขาเฟียติกเฟียติก เจ้าของน่ะเก็บกินอยู่ จ้ะ ดอกไม้ก็งามพุ่นถ้าเดินไปพุ่นแม่นมีหมดล่ะพี่น้องค่ะ ยังบ่เดินไปดอก คำลุ้นเถอะ โว้ โอเค
Alles gut, Herr.
นั่นแหละป้าเฮ็ดพี่น้องค่ะเวลาเก็บแต่ป้านี่แหละ เก็บมาเก็บแต่ป้านี่แหละมันบ่ไกลบ้านเนาะ พอดีกันที่จริงปั่นจักรยานมากก็ได้ขี่มอไซค์มากก็ได้แต่ว่า อันนั้นพ่อใหญ่เล่า ขี้ข้านเข้าไปในโตป้าเนาะที่จริงขี่มอไซค์เขาไปจอดทางในน่ะ พ่อใหญ่เราว่าอยากเข้าไปทางใน เราเลยว่าเอารถใหญ่นี่ละมาเรามาจอดแล้วก็เราสิได้นั่งเล่นนั่งถ่า บาดเรามานั่งเล่นนั่งถ่าแล้วเราเล่นโดมบาดนี้ ผู้เหม็น
Kannst machen, was du willst.
ที่พากันเอารถใหญ่ก็เพราะว่าพ่อใหญ่สิได้นั่งท่าพี่น้องค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ขับไปหลายหม่องเนาะค่ะบ่แค่ป่าเดียวค่ะ ไปสองสามป่าไปหม่องใดก็บ่มีเนาะค่ะจริงๆก็ตั้งใจจะเบิ่งเห็ดเผิงเกาลัดนะคะแต่ว่ามันมีแต่เห็ดเผิงขมพี่น้องค่ะ
Du kommst jetzt so, ja?
ตามที่เคยบอกล่ะค่ะ วิไลก็มีหนังสือเบิ่งอยู่นะคะว่ามันกินได้แต่ว่าส่วนตัววิไลเองเก็บอยู่ที่ประจำเก็บป่าสองสามป่านี่ประจำที่วิไลเคยเก็บที่วิไลเคยทำทำคลิปไปเนาะค่ะ
Mhm. Ja. Einfach.
วิไลจะเก็บแต่เห็ดผึ้งเกาลัดเนาะค่ะหรืออันภาษาเยอรมันเขาเอิ้นว่า Maronenröhrling นั่นล่ะพี่น้องค่ะ
Sehr schön.
ถ้าบ่แม่นเห็ดที่เฮาถ้าบ่แม่นเห็ดที่เฮาเคยเก็บวิไลก็จะบ่เก็บค่ะ ถ้าเป็นบางเทื่อถ้าวิไลเห็นเห็ดสไตล์พินวิไลก็ยังงงๆอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าป่าที่วิไลเก็บเนี่ยจะบ่มีค่ะ มีแต่อันเห็ดผึ้งเกาลัดอย่างเดียวค่ะ
Ja.
เก็บไปใส่แจกันอยู่เฮียนอึบเอาเถาถุงมีดถุงอุปกรณ์ข่อย เดี๋ยวข่อยตัดแต่งดอกไม้ก่อนพี่น้องค่ะอึบฝนลงเม็ดซามันเถอะปล่อยปรอย
Hm, ja,
อืมไม่ได้เห็ดได้ดอกไม้ไม่ได้เห็ดแต่ได้ดอกไม้เขาเอิ่นยังก็ดอกเดซี่จิดอกเดซี่ดอก ยังก็ดอก
Da ist. Da ist.
คาร์บไมติดอกภาษาอังกฤษเอาฝนลิ้นแล้วไป
Gleich, bald.
ไกลไกล
Lass dir doch Zeit, Mensch.
ซูนซูนพี่น้องภาษาอังกฤษหังบ่ซูนจ้าเทีย
Lass dir doch Zeit, Mensch.
ซูนซูนหังบ่ซูนจ้า
Wir sind doch nicht auf der Flucht.
เทีย ใบมันเคลื่อนใบผักซี่นี่ล่ะเนาะพี่น้องค่ะ
Jetzt da ist. Ja, ja.
ฟ้าเหลี่ยม <laughs>
Komm lieber rein.
ตื่นฟ้าเหลี่ยมซูนซูนหังบ่ซูนจักเทียพี่น้องค่ะโอ้ยเลย <laughs> ไปไปไปเท่า
Komm rein hier, sind wir sicher.
เร็ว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 
Komm rein hier, sind wir sicher.
พี่บอ กว่าเขามาทางไหนเขามาทางไหนฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้อง
Mach Türe zu, Gerald. Schau. Das ist nicht,
เออ
weil es so kurz war, schau.
ได้ดอกไม้ไปพี่น้องเมื่อเมื่อ เมื่อ
Ah, das ist auch nicht schön. Schau, das schneidet das alles weg.
เอ้
Ah, guter Versuch.
ย
Schau mir die Bäume an, wie die wackeln.
เนี่ย
Da, von dem Wind.
อัน เพิ่นเห็นวิไลซื้อซิมมาเพิ่นสั่งซิมมาให้วิไล ใหม่เพิ่นเลยสั่งให้เจ้าของนำ
Da, schau, da bist du drin. Schau mal, schau mal. Ja, da bist du drin, schau. Pass auf.
เออ
Pass auf, komm, komm, jetzt. Da, da, das bist du, die, die Weiße da, die Weiße, schau.
เออ
Jetzt gehst du da rein.
โอเคไป
Ja.
ไปไป
Aber nicht schön, ich wollte eigentlich die Wolken und nicht, und nicht das Unten.
ฮ้อนได้ เท่าไปเก็บเห็ดบ่ได้เห็ดพี่น้องคะไปเก็บเห็ดบ่ได้เห็ดก็เอานี่ละกัน กินหน่อไม้ในกระป๋องแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะหน่อไม้กระป๋องเขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วนี่เขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอ่อหมูค่ะ หมูสับผัดหน่อไม้กระป๋องใส่พริกแกงใส่หมูสับให้พ่อใหญ่กินทำน้ำพริกกะปินิดๆหน่อยๆแล้วก็เอ่อเพราะว่ามันมีผักเหลืออยู่เนาะแล้วก็วิไลเหลือหน่อไม้หน่อไม้ที่วิไลเก็บมาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่นี่เราจะทำน้ำพริกกะปิ แล้วก็ผัดหน่อไม้กระป๋องใส่เอ่อ หมูสับให้พ่อใหญ่กินด้วยกันนั่นแหละค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
โอ้แม่
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from